การตั้งครรภ์แฝดห้า เคสนี้นะคะ คุณแม่ชื่อคุณเกียวกุ้งนะคะ บางคนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะคุ้นๆหูว่าในสมัยช่วงที่เขาท้องขึ้นมาเนี่ยเป็นเคสเขย่าวงการของการมีลูกยากได้เลยนะคะ การตั้งครรภ์แฝดห้า ซึ่ง แฝดห้าเนี่ยค่อนข้างเป็นเคสที่ยังไม่ได้มีในประเทศไทยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งคลอดออกมาแล้ว ลูกแข็งแรงทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นเคสที่ครอบครัวเขาน่ารักมากๆ พอเขาคลอดออกมาแล้วลูกเขาน่ารักมากๆ คุณแม่เขาได้รับเชิญไป ออกรายการต่างๆ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการพยายามมีลูก การตั้งครรภ์ในความเสี่ยง อุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาในช่วงตั้งครรภ์ แล้วก็ไปโชว์ความน่ารักของเด็กๆแฝดห้า ให้ทุกๆคนได้เห็นในช่วงนั้นเลยค่ะ